ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวย วันนี้ก็มารับชมแนวทางสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ประจำงวดวันที่ 17/01/69 ลงครั้งที่ 222222 นะครับ ก็มีเสียงเอ็กโคด้วยนะครับช่วงนี้ <laughs> ก็มาบรรยายสูตรคำนวณนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสูตรคำนวณก็เข้ามารับชมรับฟังได้ ทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้นะครับ ก็ลงทาง YouTube ประจำนะครับ ช่อง YouTube we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะครับ ก็คิดค้นโดยช่อง YouTube we พารวย ตรงนี้ ต่อไปก็มาดูสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ที่ออกไปแล้ว รู้สึกว่าช่วงนี้ก็มีอากาศที่หนาวเย็นเยือกนะครับ ใครที่ไม่อาบน้ำก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ประหยัดน้ำนะครับในช่วงนี้ รู้สึกว่าอากาศจะหนาวเย็นนะครับ ต่อไปก็นำตัวเลขที่ออกไปแล้วนะครับนำมาเก็บสถิติตัวเลขนะครับ เพื่อดูผลว่าออกอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดออก 837 706 16 นะครับ ตัวเลขที่ออกไปแล้วก็มาพิมพ์ไว้นะครับ เป็นสถิติตัวเลขนะครับ ที่ออกไปแล้ว ออกอะไรไปบ้างนะครับ ก็มาดูตัวเลขเด่นเลขวิ่ง ตัวเลขไหนที่น่าจะนำไปลุ้นนะครับ lottery นะครับ ทางช่องเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับเพื่อถูกรางวัลที่1นะครับ เป็นมหาเศรษฐีนะครับ ในงวดที่ผ่านมารางวัลที่1รู้สึกว่าจะไปกองอยู่คนเดียวนะครับ54 ล้านนะครับ ไม่รู้ไปกองอยู่คนเดียวได้ยังไงนะครับ54 ล้านถูกคนเดียวนะครับ54 ล้าน โอ้ เป็นร่ำรวยเลยนะครับสำหรับใครที่ลุ้นรางวัล lottery นะครับ ก็มาดูสูตรนะครับ ก็จะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบนนะครับ ก็เป็น5บวก9บวก6เท่ากับ20นะครับ ลงท้าย0เลข0จากนั้น0บวก9เป็น9 9บวก9เท่ากับ18ลงท้าย8เลข8 8บวก9เท่ากับ17ลงท้าย7เลข7 7บวก6เท่ากับ13ลงท้าย3เลข3นะครับ หน่วยล่างทำได้09873นะครับงวดต่อมาออก3 4 5 8 9 8 8 7นะครับ ก็เข้าหลักหน่วยล่างเลข7นั่นเอง ส่วน2ตัวล่างก็มาครบนะครับ มี8มี7ส่วน3ตัวบนก็มาครบนะครับ8 9 8 2ตัวบนก็คือ98นะครับ2ตัวล่าง87 5ตัวเลขก็มาครบนะครับในวันนี้ก็เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลัก ร้อยบนนั่นเองนะครับ ต่อไปก็นำ3 4 5 8 9 8 8 7นำมาตั้งเหมือนเดิมตำแหน่งเดิม หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยนะครับก็เป็น4บวก5บวก8เท่ากับ17ลงท้าย7เอาเลข7นะครับจากนั้น7บวก9เท่ากับ16ลงท้าย6เลข6 6บวก9เท่ากับ15เลข ลงท้าย5เลข5 5บวก9เท่ากับ14 14ลงท้าย4เลข4 4บวก6เท่ากับ10ลงท้าย0เอาเลข0หน่วยล่างทำได้7 6 5 4 0นะครับ2ตัวล่างออก3 7ก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยล่างเลข7นะครับส่วน2ตัวบนก็มาครบนะครับมี5มี4นะครับ ก็มีโอกาสที่จะมาครบ2ตัวบน2ตัวล่างได้นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอานะครับตามที่ได้ดูนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะวินเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ตรงนี้ก็เป็น5บวก8บวก1เท่ากับ14นะครับ14ลงท้าย4เลข4จากนั้นก็4บวก9เท่ากับ13เอาเลข3 3บวก9ก็เท่ากับ12เอาเลข2 2บวก9เท่ากับ11ลงท้าย1ก็เลข1ถ้าบวก9ก็คือการลดแต้มนั่นเองนะครับสังเกตง่ายๆจากนั้นก็1บวก6ก็เป็น7นะครับ ในงวดนี้หลักหน่วยล่างก็เข้าไปที่เลข2นะจ๊ะ ถ้าวินตัวเลขเบิ้ลก็เป็น4 4 3 3 2 2 1 1 7 7ก็จะมาครบ2ตัวล่างก็คือเลขเบิ้ล2 2นั่นเองนะจ๊ะ หลักหน่วยล่างก็เข้าเลข2นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นก็หลักร้อยหลักหน่วยบน10ล่างหน่วยล่างก็มาเข้าหลายตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ก็4 6 1 2 5 2 2 2นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยนะครับก็เป็น6บวก1บวก2เท่ากับ9นะครับจากนั้นก็9บวก9เท่ากับ18ก็คือการลดแต้มนะครับถ้าบวก9 9 8 7 6นะครับจากนั้น6บวก6เท่ากับ12ลงท้าย2เลข2ในงวดนี้ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างอีกแล้วนะครับเลข2ออก5 2ล่างนะจ๊ะ ก็เป็นสูตรหลักหน่วยล่าง5ตัวเลข ก็ยังคงเข้าต่อเนื่อง นะจ๊ะส่วนนี้ บรรยายไปก็มีการหนาวไปนะครับช่วงนี้ก็มานั่งตากแดดนะครับในช่วงเช้านะครับผมก็บรรยายในช่วงเช้านะครับ แดดยังไม่ออกก็มีการหนาวนะครับ ตรงไหนที่มีแดดก็จะไปนั่งนะครับเพื่อให้มีร่างกายที่อบอุ่นนะครับ ช่วงนี้ก็ สู่ หน้าหนาวเต็มตัวแล้วนะครับ ตกมากลางวันก็มีอากาศที่ร้อนขึ้นนะครับ ต่อไปก็นำ7 6 3 8 9 5 5 2นำมาตั้งเหมือนเดิมก็6บวก3บวก8เท่ากับ17นะจ๊ะ จากนั้น7บวก9เท่ากับ16ลงท้าย6เลข6 6บวก9เท่ากับ15ลงท้าย5เลข5 5บวก9เท่ากับ14ลงท้าย4เลข4 4บวก6เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0หลักหน่วยล่างทำได้7 6 5 4 0งวดต่อมาออก1 6ล่างนะครับก็เข้าไปหลักหน่วยล่างเลข6ส่วน3ตัวบนก็มาครบนะครับมี7มี0มี6นะครับ5ตัวเลขนี้มาครบ3ตัวบนเฉยนะครับ2ตัวบนก็คือ0 6นะครับ ก็เข้าไปหลายตำแหน่งนะครับ หลักร้อยก็เข้าหลักสิบบนก็เข้าหลักหน่วยบนก็เข้านะครับ706มาครบนะครับ ตัดเพียงเลข5เลข4ออกก็ มาครบ3ตัวบนนั่นเองนะครับ <laughs> ก็เข้าทั้ง3ตัวนะครับ ส่วนหน่วยล่างก็ยังคงเข้าต่อเนื่องเลข6นะครับ เข้าทั้ง6บน6ล่างหลักหน่วยนะครับ ต่อไปก็นำ8 3 7 7 0 6 1 6นำมาตั้งนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยล่างก็เป็น3บวก7บวก7ผลรวมเท่ากับ17นะครับ ก็ได้เลขเดิมนะครับ หลักหน่วยล่างทำได้76540นะครับ ก็รอลุ้นผล ถ้าตัดเลข7เลข6ออกก็จะเหลือ540นะครับ <laughs> เผื่อตัดมั่วนะครับ ตัดเดาๆนะครับ ออก540นี้ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ วันที่ 17/01/69 ก็รอผลออกนะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เผื่อมาจริงก็ไม่รู้นะครับ เกิดออก540มานี่5เลยนะครับ <laughs> วันที่ 17/01/69 ก็รอผลออกนะครับ หลักหน่วยล่างจะมี76540หรือไม่นะครับ ก็รอลุ้นผล จะมาครบ2ตัวบน2ตัวล่างหรือว่าเลขเบิ้ลหรือไม่นะครับ ก็ไม่มีใครล่วงรู้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคน ที่เข้ามารับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ในหลายๆสูตรก็ทยอยลงให้ได้รับชมไปแล้วนะครับ ชื่นชอบสูตรไหนก็นำไปใช้ ถ้าไม่ชื่นชอบก็แค่มองผ่านแค่นั้นเองนะจ๊ะ สำหรับแนวทางตัวเลขในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคน ทุกการรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะ ทางช่อง YouTube we พารวยก็ลงแนวทาง ให้ได้รับชมทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกเดือนทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบสูตรคำนวณของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยมีโชคมีลาภในการนำไปลุ้นรางวัลนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดี